ทำการแปะเข้าไปค่ะทำให้รถเหมือนมีมิติใหญ่ขึ้นในด้านหลังนั่นเองเหมือนตัว F150 ตัวอเมริกาค่ะ ด้านในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแจนไปให้ดูฝั่งนู้นเลย เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเสริมหล่อเป็นตัว Hamer เลยตัวนี้นะคะ จะมีไฟส่องสว่างนะคะ ให้ด้วยในตอนกลางคืนอย่างนี้เลย ลายมาเวลค่ะเอแวมไพร์นะคะ สีดำล้วนๆเลย ชุด Wild นั่นเองค่ะ Wild นี่นะคะ เป็นแบบชุดแต่งที่เรียบๆ clean ๆนะใส่ซุ้มล้อที่เป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ FORD แบบ V6 Raptor นะคะ Scoop Fit ตัวนี้นะคะ บนฝากระโปรงทำให้รถนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้มาเจอกับแจนฟอร์ดพระนครนะคะ แจนพามาชมรถสปอร์ตที่แต่งแบบ Black Edition กันค่ะ วันนี้ไปเลย ตัวนี้เป็น 974 นะคะ 974,000 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ ตัวนี้ให้พละกำลังนะคะถึง 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็แต่งแบบเท่ๆ แบบนี้ แต่ง clean ๆนะคะ ดูไม่มีอะไรแต่มีอะไรนะคะ ตัวนี้เขาแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวแจนพามาแนะนำให้ดูเป็นจุดๆกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่นะคะ ในส่วนของกระจังหน้าแบบนี้นะคะ เรียกว่า FORD แบบ V6 Raptor นะคะ ในส่วนของรูระบายอากาศให้ยังดีทีเดียวเชียวอยู่นะคะ พร้อมกับไฟ mini light 3 จุดแบบนี้นะคะ สีส้มนะคะตัวนี้ทำเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ล้อมากับตัว Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เปิดตอนกลางวันนะคะ ก็จะรู้เปิดทั้งตอนกลางวันทั้งกลางคืนนะคะ ก็จะรู้เลยว่าเป็น Ford นะคะ ใส่ครอบไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาในส่วนด้านบนกันนะคะ ใส่ค่ะ เพิ่มใน Scoop Fit ตัวนี้นะคะ บนฝากระโปรงทำให้รถนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวนะคะทำการมีนี่รูช่องระบายอากาศแบบนี้ฟืดคือ Aerodynamic นะคะทำให้ลมนะคะที่ปะทะมานะคะ ไหลผ่านไปได้นะคะ ไม่ปะทะโดยตรงนะคะ พร้อมกับแต่งนะคะ ในส่วนของโลโก้ค่ะ แบบม้ามัสแตงสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะดำเงานะคะ แล้วพื้นสีดำด้านนั่นเองอะและในส่วนชุดแต่งค่ะ ด้านล่างนี้นะคะก็คือชุด Wild นั่นเองค่ะ Wild นี่นะคะเป็นแบบชุดแต่งที่เรียบๆ clean ๆนะคะ ดูไม่มีอะไรแต่ว่ามีอะไรมากๆเลยค่ะ เน้นในส่วนของการแต่งแบบขับในเมืองดูหล่อเหลานะคะ ตัวแข้งกันกระแทกด้านล่างนี้นะคะเขาทำให้เป็นสีได้นะคะ ตัวมาตรฐานของเขาเนี่ยคือสีเมทัลลิกนะคะ แต่ตัวนี้คือทำพ่นสีดำนั่นเองมีสัญลักษณ์อักษรคำว่า Wild นั่นเอง WILD ค่ะ และไฟตัดหมอกนะคะ มากับข้างๆนี้นะคะ ใส่ซุ้มล้อที่เป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ ยางแม็กค่ะ เปลี่ยนนะคะ และยก 2 นิ้วนะคะ โดยการใส่ก้อนหนุนนะคะ รองหัวโช้คเข้าไปค่ะตัวนี้ ยางแม็กของเขานะคะ เป็นลายเท่ๆแบบนี้ฮอตฮิตที่สุดในปัตตภีแล้วนะคะ ลายมาเวลค่ะเอแวมไพร์นะคะ สีดำล้วนๆเลย รัดคู่มากับยาง Cross Leader นะคะ เป็น mud terrain เลยเพราะว่าลูกค้านะคะ เน้นเอาไปลุยนะคะใน 80% ในการใช้งานเลยนะคะ ก็เลยทำให้เลือกเป็น mud terrain นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น 33 นะคะ 12.5R20 นั่นเองค่ะ มาในส่วนด้านข้างค่ะ ตัวสปอร์ตเนี่ยสัญลักษณ์นะคะ ตัวระบายอากาศเนี้ยจะเป็นสีเทานะคะ เทากันแบบนี้มาพร้อมกับตัวนี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเทาเช่นเดียวกันและมือจับค่ะ สีเทาเป็นสีเดียวกันมากับคู่ตัวโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของแหลกหลังคาค่ะ ตัวนี้ทำเพิ่มนะคะ ก็ยึดของมาได้จริงนะทำให้มันเท่ๆหล่อๆ ติดคิ้วกันสาดและฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ และใส่เพิ่มในส่วนของ รองมือจับกันเล็บกันรอยนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเปิดนะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่อย่างนี้นะคะ 80 เซนนะคะ เราสามารถที่จะ กดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวล็อกก่อน แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ แตะตรงนี้ก็ทำการล็อกได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ด้านข้างนี้นะคะเขาแต่งแบบคลีนๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างค่ะ เขาเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเสริมหล่อเป็นตัว Hamer เลยตัวนี้นะคะ จะมีไฟส่องสว่างนะคะ ให้ด้วยในตอนกลางคืนอย่างนี้เลยนี่นะคะ ในสัญลักษณ์ตรงข้างล่างของ Hamer แบบนี้เลย พร้อมค่ะกับตะแกรงนะคะ แล้วก็กันลื่นค่ะในส่วนด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ หนา3 มิลไม่มีสนิมนะคะ แล้วก็ กันชนในส่วนของด้านข้างได้ด้วยนะคะ ถ้ามีตัวอื่น รถคันอื่นมาปะทะอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำให้ตัวถังนะคะ ไม่ยุเข้าไปได้ด้วยนะคะ มาในส่วนด้านท้ายกันค่ะนี่ ด้านท้ายมีไฟบันไดนะคะ ตัวนี้คู่ตัวโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ไฟค่ะเป็น Full LED ใส่ครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้ก็สีเทากันเหมือนกันเห็นไหมคะตัวนี้ก็คู่ตัวโรงงานเรียบร้อย สัญลักษณ์ Ranger บุ๋มเข้าไปแบบนี้สามารถแต่งเพิ่มเติมได้ และตัวนี้ค่ะ สิ่งสุดท้ายกับท้ายแบบนี้นะคะ ติดเข้าไปเพื่ออะไรคะเพื่อเหมือนกับเราไม่ได้ไป custom รถให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่เราทำการแปะเข้าไปค่ะทำให้รถเหมือนมีมิติใหญ่ขึ้นในด้านหลังนั่นเองเหมือนตัว F150 ตัวอเมริกาค่ะ ตัวนี้ FORD นะคะ สีดำตัว ด้านๆแบบนี้แบบเว้าโลโก้ Ford นั่นเองนะคะมาดูส่วนอีกฝั่งนึงค่ะ ก็มีครอบในส่วนฝาถังน้ำมันให้ด้วยตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ากันเล็บกันรอย ที่ เวลาไปเติมน้ำมันนะคะดีเซลอย่างเงี้ยเขาเปิดนะคะเขาจะได้ไม่ทำการเอาเล็บนะคะ หรือว่าชิ้นส่วนอื่นๆนะคะ มาข่วนให้รถเราเป็นรอยนั่นเองค่ะ ด้านในนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแจนไปให้ดูฝั่งนู้นเลย มือเปิดกระโปรงจะอยู่ฝั่ง ด้านคนนั่งข้างเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวสปอร์ตเบาะเขาจะเป็นในส่วนของลายสปอร์ตนะคะพรีเมียมทีเดียวเชียว แล้วก็หน้าจอค่ะ 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ สัมผัสนี่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นหนังละ แล้วก็ควบคุมในส่วนของพวงมาลัยนะคะ multifunction ครบวงจรเลย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ6 speed นะคะ ตัวนี้มีชาร์จนะคะ Wireless Charger Type A Type C นะคะ แล้วก็ควบคุมการลื่นด้วยนะคะ เบรกมือยังเป็นมืออยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนของ Push Start นะคะ หรือว่าไฟออโต้มีให้ครบครันทีเดียวเชียวค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสปอร์ตเนี่ยตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ มีทั้งโปรนะคะ มีทั้งออปชันดีๆนะคะ อยากได้โทรมาหาแจนค่ะที่ 0818262623 นะคะ แล้วเจอกันวันรับรถค่ะ สวัสดีค่ะ